ครับดู
สารคดี
จะเอารถแห่ขึ้นโบสถ์นะครับ เราดูว่าจะเอาขึ้นแบบไหน ที่เอาขึ้นยังไงเนี่ย
ไม่ต้องเอาลงตรงนี้คือเอาลงก่อนถึงจะเอา
ลงก่อน โบสถ์สูงประมาณ5 เมตรครับ ต้องขนลงหมดอ่ะ ตู้พาวเวอร์กองเลย
ยังกำลัง
โอ้ขึ้นไงเนาะ
เอาแบบไหน เห็นคนมาแล้ว
เอากลางลงก่อน
กลางลงหัว
เอากลางลงหัวเอาเบ็ดดูนั่นลงหัว บอลขึ้นไปเอาเบ็ดไปเบ็ดใบเดียวพอ
เห็นรถใสนี่แหละ
เป็นเบ็ดใบเดียวข้างบนพอ
ตายตายแล้ว
ว่าตั้งน้ำมัน
ตายพี่พี่ตายเหรอ
เอา
นักพี่มันนักยังไง
ต้องเอาลวกเป็นตู้ก็ได้ที่ละชิ้นก็ได้ครับ
ไม่
อันนี้มันคือ แต่ข้างหน้า
ตอนนี้ก็คือหัวสะพานมีมาอยู่เทียบไป แล้วก็เราช่วยกันเข็นคือเข็นรถเปล่าเว้ยแต่เข็นรถเปล่าไม่นักดอก
เดี๋ยวใหม่ไปหลง สองแผ่นเนี่ย สองแผ่นสองแผ่น
เออเข็นรถเปล่า
แต่เอาเนี่ยลงกัน
จะเอาตู้อะไรตัวนี้ลงก่อน
หาใหม่กันปะหาใหม่หาใหม่กันนี่
เอารถลงก่อน
งานยักษ์แล้วงานช่างเลย
ทางเขาต้องเอารถลงกันครับ
ตันไม่ต้องลงนะ เอาลงจะได้ตัน
อย่าปีน
ถ่ายให้ดึงเด้อเดี๋ยวผมจะไปช่วยเขายก
เชิญทุกท่านนะครับร่วม แห่นาคนะครับเข้าอุโบสถนะครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลต่อไปครับ
เดี๋ยวลำโพงลงก่อนก่อนหรือเปล่า
ทำไมน่ะค่อยขึ้นไปนะ ใช่
ลดน้ำหนักมากที่สุด หลอกนี่วะ
จะดึงยังไง แค่ตะแรงคนเวลาดันตู่ยังจะดันขึ้นไปยากเลย
มีไหมหมอนหนุนไหมไม่หมอนหนุนหรอ
อย่าปล่อยดิ
เดี๋ยว
ปล่อยเด้อปล่อย
เอาเดี๋ยวผมเอาเชือกก่อนสนะ เดี๋ยวเชือกนี่เชือก เดี๋ยวนี่นะ เชือก
เดี๋ยวมันไม่ลองไป
ขึ้นมาได้แล้วครับ
มาดูก่อน ว่าดูว่าได้มาเนาะ โอ้โหเขา มาเอาลงมาละมั้ง คนนี้หัวเอาแค่ทั้งกลางมา
เอากระดานตามให้ว่ากระดาน
ถึงตัวไม่เจอครับ พี่ช่วยพี่เล็กดึง
อ้าวเสียงด้วยนี่
เป็นไงครับเป็นไงครับขึ้นมา
เสียบได้หรอ เสียบได้หรอคือไม่มอง อันเนี้ย โอ้ แสดงว่า นาครอบนี้สิได้อยู่ได้โดนนี่เลยนะ ขึ้นยาก ลำบากขนาดนี้เลยลำบากขนาดเนี่ย โอ้
พอยึดตู้ไม่เจอเลยตู้นะ
อย่าเลยอย่าเลย เอาไหมเราที่บอกให้
เสียงเสียงอย่างนิ่มนะเบียดอเมเจอร์นะ
เหลือแล้ว
อันนี้เปลี่ยน
แต่ว่ามันว่ากระแทก
ใน
เบส
เล็กเบสใหม่ได้เนี่ย
ครับ
เบสตัวใหม่เลย
ครับเบสตัวใหม่
เดี๋ยว ขึ้นบันไดมา
นี่เนี่ยกูคนเป็นลูกเขยเนี่ยบ้านมึงน่ะ
อนาคตจะเป็นผู้ใหญ่
นายกเหรอวะ
เสียงอย่างนุ่มไหมเบียดเมเจอร์
มันบ่ต้องพูดถึง
สุดยอดเลยความนุ่มเขานะแต่มันไม่ค่อยกระแทกอเมเจอร์ เมเจอร์ไม่ค่อยกระแทกมันนุ่ม
แต่พวกเองเหรอฮะ
แต่มันก็แล้วแต่คนเปิดดอกเนาะเปิดกระแทกก็กระแทก นี่อย่างอันตรายนี่ตอนขึ้นยังขนาดนี้ตอนลงนี่ขนาดนี้
ตอนลงก็ปล่อยเลยเนี่ย
<laughs> จอดรถไปตรงๆนี่
จอดรถการถให้มันตรงๆแล้วก็ปล่อยไปที่เดียวเลย
ไม่ไปจุดไฟหอมเลย
จุดไฟลงไปที่เวิร์กันดิเหมือนลูกหนู
อืม บังไฟ
เหมือนลูกหนู เออเมนลอยเลย
วิดปึ้งวิดปัง
เม็ดปึ้ง ยึดบัง
พอแล้วครับแค่นี้แหละเดี๋ยว check sound ก่อน เจอกันตอนเอาลงอีก